<coughs> มาโอเคครับก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ GTH Channel นะครับอยู่กันใน MARVEL Super War นะฮะ ในคลิปนี้จะกลับมาไต่ rank ซะหน่อยนะครับหลังจากที่มีการ re-rank ไปไม่ได้เล่นนานมากบอกเลย ซีซั่นที่แล้วที่เล่นขึ้นราชันไว้ผมก็ทิ้งไว้แค่นั้นแหละนะครับนี่ก็เพิ่ง re มาเป็น Diamond 2มั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับไม่แน่ใจว่ามันยังไงนะฮะเดี๋ยวเราจะหยิบ Emma Frost นะครับแล้วก็ไปยืนเลนกลางนะครับเดี๋ยวขอมาแบบคำๆตาม meta หน่อยนะ ขอก่อนด้วยไม่รู้เขาจะให้ผมหรือเปล่านะครับจะไปเล่น mid lane อะนะฮะ <coughs> ฝั่งเป็น Black Panther แล้วก็ Hawkeye นะครับมาดูกันฝั่งผมได้แบนตัวก่อนนะครับเกมนี้เขาแบนธานอสนะ
Hello, darling. What's on your mind?
ผมไม่รู้ว่า meta เกมตอนนี้เป็นไงแต่ฝั่งผม first ban แม่งแบนธานอสไปแล้วนะครับและอีกฝั่งก็แบนเป็น Doctor Strange ผมก็เลยแบน Deadpool ใส่หน้าไปครับฝั่งผมได้เลือกก่อนนะได้เลือกก่อนนะครับเห็นว่าเขาจะเล่นนามอผมก็เลยเลือกแบน Deadpool ไปนะครับ ไม่รู้ว่า meta นี้เขาแบนอะไรกันนะ Black Knight มันโหดพอที่จะต้องแบนไหมอะ ผมก็ยังไม่เคยเจอ Black Knight เลยตั้งแต่เล่นมานะครับอันนี้ก็ยังไงไม่รู้นะ
Hello,
นี่เราจะเอา skin นี้ไปเล่นนะ
darling.
ครับเป็น skin เช่าแหละ
What's on your mind?
เผอิญมี skin เช่าแหละนะครับเป็น mage ก็จะใช้เซตหน้าตาของ rune ประมาณนี้นะครับเดิมๆเลยที่ผมเคยใช้เลยนะครับ แต่ item ยืน mid lane ก็ยังไม่ได้จัด <laughs> ยังไม่ได้จัดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใส่เป็นเซตที่ผมเอาไว้ฟาร์มป่า เซตนี้นั่นแหละนะครับเพียงแต่ไม่ได้ออก item ฟาร์มป่าไงเนาะ ผมมีเพชฌฆาตครับมี Scourge น่าจะต้องใช้ตัดเลือดไหมเจอ Scourge ออกตัดเลือดชิ้นเดียวมาสู้ Scourge คุ้มเปล่าวะ ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ฝั่งผมก็น่ารักนะครับแหม เฮ้ยคือตูจะไป mid lane อะ แล้วมี Scarlet Witch มานั้นมันยังไงวะน่ะ support เหรอ ตายแล้ว <laughs> ตายแล้ว มาดูกันนะครับมาดูกันนะ ก็สำหรับใครที่ติดตามกันก็เดี๋ยวจะพยายามลงคลิปให้บ่อยๆแล้วกันเนาะ นะครับเผื่อหลายๆคนคิดถึงหายไปนานก็เดี๋ยวจะ บ่นๆกันใช่ไหมเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับว่าผมจะ จัดสรรเวลาได้ประมาณไหนเนาะ คือถ้าผมอัดลงให้ดูแบบทุกวันไปเลยเนี่ยจะเบื่อกันไหมแบบวันละคลิปแบบอาจจะมีตัวเดิมบ้างอะไรบ้างเงี้ยเดี๋ยวผมอาจจะทำเป็นdaily ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ คือเป็น Marvel Daily อะไรเงี้ยวันละคลิปใช่ไหมไม่ว่าเกมมันจะยับมันจะแพ้หรือมันจะชนะหรือมันจะยังไงก็ตามมาอยากดูกันไหมแบบนั้นน่ะ เพราะว่าแบบบางทีมันก็ต้องการอารมณ์ในการมานั่งทำคลิปเหมือนกันนะเพราะว่าใครที่ดูคลิปมาจะสังเกตว่าคือผมเป็นคนที่เล่นผมใช้อารมณ์เป็นส่วนใหญ่นะครับ <laughs> คือมันต้องมี feeling อะนะครับไม่มี feeling มันก็ไม่มันอะนะครับวันไหนที่ไม่ค่อยมีอารมณ์มันก็เลยใจจ่อยเงียบๆหน่อยนะครับ อัพหนึ่ง มีพุ่มเอาไปหนึ่งดอกนั่นแน่โดนนั่นน่ะ เสียงมาอย่างนี้คือโดนนั่นน่ะ แล้วยังไงวะ Quicksilver กูจะฟาร์มแต่ยืนอยู่บ้านนี่คือจังได เอาแล้วเอาแล้ว ปึ๊บ ผมว่าฝั่งเราแม่งเลือกตัวอินดี้จัดเลยมึนตึ๊บมากเลยอะแล้ววิชั่นไปตีเลสนะครับไปตีเลสแต่ว่า Quicksilver เกิดมาแล้วแต่ว่าวิ่งไปนู่นเอาเถอะ บวกแม่งก่อนได้เปรียบ เตะตัวขาดเลยนะเถอะเถอะติดแข็งติดแข็ง
Can you feel me in your mind?
มาเด้มาเด้เอาเด้มาเด้ก็มาเด้แตกนะเออเล่นกับใครไม่เล่น อย่านะ mid lane นี่ผมคลองนะผมบอกเลยถ้าไม่โดนแทรกแซงจากทางซ้ายขวานะ ผมไม่ค่อยแพ้เลนใครหรอก ปุ้งโดนไหมไม่โดนถึงว่านายยังดวงแข็งอยู่นะไอซ์แมน เติมเลือดได้แล้วครับอาการไม่ค่อยดีครับจริงๆต้องเดินไป gank บ้างแต่ว่าป่าเรามาช้านะครับทำอะไรลำบากมากเลย
I pity you.
เฮ้ยโอ้ยเขียน skill ผิดได้ไงแม่งไม่ได้เล่นนาน พลาดเลย ถอยได้แล้วครับผมว่า jungle อีกฝั่งฟาร์มจบแล้วเรา ตั้งหลักเลยฮะ
Can you feel me in your mind?
เขาฟาร์มจบแล้วคลิป ปุ๊บถึงโอเค เอาไงดีวะ ผมไม่อยากให้ไอ้แมนเขาสี่อะถ้าเขาสี่ผมเล่นยาก แต่จะเข้าไปก็สุ่มเสี่ยงเกินไป ผมต้องยอมอย่างเงี้ยต้องยอมให้เขาสี่ไป ใช่ไหมไอแมนมี ulti เลยว่าสี่ป่าวะ ผมต้องมาตาม patch กันยาวๆเลยเนี่ยพูดไปเลยอะ ยืนในป้อมไปแล้วครับเดี๋ยวต้องรีบเคลียร์ creep แล้วรีบเดินนะครับอย่างเงี้ยเราทำอะไรเขาไม่ได้แล้วครับ นะดูนะครับถ้าอีกฝั่งก็อยู่ลึกอย่างเงี้ยแล้วป่าอีกฝั่งยังหายอยู่อ่ะเราทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับคือเราทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆนี่ไง นี่ไง
So easy to get into their head.
Enemy hero missing.
โดนดักด้วยเห็นไหมดีที่เราไหวตัวทัน คือถ้าโดนไอแมนซ้อนอีกตัวนึงมันจะแตกได้เลยนะครับดีที่ว่าเป็นแค่แบ็คแพนเทอร์นะครับข้างล่างบอกเพื่อนระวัง
Attention!
จ้ะผมไม่รู้ว่าเขากลับไปหรือยังนะครับแต่ว่า ทำไม jungle แม่งชอบไปเล่นกับ offlane ผมไม่เข้าใจว่ะ <laughs> คลิปที่แล้วก็เบสไปมึนอะไรกับ offlane ก็ไม่รู้อ่ะ
I pity you.
เอาต้องได้แล้วนะ
First KO.
สวยครอบกูด้วย
An allied hero has been defeated.
เขินไหมแชนตีช็อตนี้เขินไหมถามจริง <laughs> เขินบ้างไหม
Can you feel me in your mind?
ไปแบ็คแพนเทอร์ เนี่ยเรานำไอแมน wave หนึ่งนะครับเคลียร์เลยครับแบ็คแพนเทอร์เขาไม่หกไงเขาเล่นยากครับ ต้องรีบพยายามทำอะไรให้ได้มากกว่านี้ผมนะ ใจร้าย
Enemy hero missing.
<laughs> ไม่ใจร้ายหรอกนายก็มีแบ็คแพนเทอร์ซ้อนอยู่ warp ลง creep มาแล้วเอาไป
I pity you.
มันแช่ไม่โดนไม่ใช่หรอยังไงสิยังไงสิ <laughs> ยังไงสิ แตกนะผมเอาตายนะ
Can you feel me in your mind?
ผมเอาตายนะเดี๋ยวเถอะ อยากได้คลิปจัดแต่ผมเอาตายนะเดี๋ยวเถอะ
Retreat.
โซนครับ
Don't attack the enemy head on.
I know what you're thinking.
โซนให้หนักเอา creep เข้าป้อมไปเขาจะได้ฟาร์มยากนะครับแล้วก็โซนให้หนักๆไว้ ก็ข้างล่างก็อยู่กันได้หรือเปล่าวะเฮ้ยข้างล่างก็อยู่ได้ชิวๆครับแต่ผม ว่า
An enemy hero has been defeated.
ข้างล่างมีสิทธิ์โดนนั่นไงแบ็คแพนเทอร์ไปแล้วครับตามไปช่วยแป๊บ
Attack.
เอาไหมอ่ะ
Enemy hero missing.
Desire is everyone's weak point.
อยู่นี่นี่เขาไม่อยู่ละ
Enemy hero missing.
กด buff หน่อย กดเขาออกไปหน่อย buff รีครับ buff รีหนึ่งครับ buff รีหนึ่งครับ ปั๊บลีกหนึ่งไหมอันนี้ อิ้วอิส
I prefer the subtle
นี่ลงแรงน้องก็จะนี่แหละเดือดด่างนิดนึงครับเมื่อกี้ก็เชียน skill ผิดใส่หน้าไปที skin สวยนะเอมม่า skin นี้มาพูดถึง skin กันหน่อยเนาะเนี่ยขึ้นเป็นสีทองกันนะ ได้ไวรัสแคนนอนแล้วนะครับ ผมต้องเลือกครับว่าผมอยากตะลุมบอลได้หรือผมอยากจะแรง คือมันมี sup mage อีกหนึ่งคนไงนะครับมี sup mage หนึ่งคน
Watch for their counterattack.
ผมอยากรับ damage จากแบ็คแพนเทอร์ได้เยอะๆว่ะใส่รองเท้าเกาะนะครับอีกฝั่งมีตัวเวทตัวเดียวอ่ะนะครับก็คือไอซ์แมน ยอมโดนเวทแรงๆหน่อยแล้วกันผมว่าเขาไม่น่าจะแรงเท่าไหร่
I pity you.
เขาไม่น่าจะแรงเท่าไหร่ แปลกนะเอาไหนเอาไงอะเอาไงอะเอาไงอะสู้เหรอสู้เหรอเดี๋ยวเอาตายเลยนั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่แช่สู้ซะด้วย
Can you feel me in your mind?
มัน แช่สู้ซะด้วย แช่สู้ซะด้วย
An enemy hero has been defeated.
แช่สู้ซะด้วยนั่นแน่ เล่นไปดูรุ่นเลยเรา คือเขาจ่าย damage ช้านะครับไอแมนอย่างที่เห็นนะถ้าเจอตัว burst เนี่ยสู้ไม่ได้อยู่แล้ว นะครับ
Enemy hero missing.
I pity you.
An enemy hero has been defeated.
เฮ้ย ไม่นามอช่วยด้วย
You've been defeated.
ปล่อยมาไงเนี่ยโอ้โหเรียบร้อย เสียงหลงเลยได้ The Thing มานะครับเราได้ assist จากการฆ่า The Thing เนาะ ส่วนนี้ offlane เราพลาดครับ มันต้องตามเขาให้ทันหน่อยสิอย่างที่ผมเคยบอกไปนะคือนามอไม่ใช่ตัวที่ตีป้อมได้ไวนะครับการที่ creep เข้าบ้านแบบเมื่อกี้ไม่ต้องไปตีครับ วิ่งตามเขามานะ สิ่งที่ควรทำมันคือวิ่งตามเขามาครับ ขีบยักษ์น้ำแข็งมาเลยครับอย่างนี้เราต้องมีเลือดหน่อยนะฮะ
An ally hero has been defeated.
บวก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 
Attack.
ulti ได้ใช้ แม่งใช้ไปยังวะ
Can you feel me in your mind?
สวย ทำ กูเหรอ
I do love diamonds.
ทำกูเหรอทำกูเหรอทำกูเหรอ เอาดิเอาดิ
An ally hero has been
I pity you.
เฮ้ย
defeated.
ไม่ตายโคตร แม่งจักได้จัดโอ้โหเลือดแม่งเด้งโอ้โหหยาบสุด
Victory streak.
Can you feel me in your mind?
หยาบสุดตรงที่นามอแตกนี่แหละ หนีเลยครับ โอ้โหมันเป็นสเกิร์ตอะ
An ally turret has been destroyed.
เลือดเด้งได้น่าเกลียดมากครับ เพิ่งแฟดไปพร้อมกันนะเขาคงไม่มีมั้งแม่งจะวิ่งเอาขวานมาแทะผมปะวะ อาชีพ
Retreat.
งกก่อนงกก่อนกลับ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 แม่งเสียป้อมกลางเลยอะ โอ้โหโคตรหยาบครับช็อตนี้
I'm afraid I must depart.
แล้วทีมเราแม่งแบบมีความมั่วซั่วแล้ว คือผมเห็นควิกซิลเวอร์ซ้อนกลางให้ครับผมก็เลย warp ขึ้นไปช่วยนามอข้างบนนะครับแล้วไม่ได้สเกิร์ตด้วยครับเป็นประเด็นแล้วฮะ ใส่ตัดเลือดหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหนามอออกของไม่เป็น ล่อก่อเผาไปสู้สเกิร์ตครับเรียบร้อยครับมันหวดเพลินเลยนะ โอ้โหเจอสเกิร์ตมันต้องตัดเลือดนะครับเสียดายมาก ไม่เห็นเสียพื้นที่ทำมาหากินเลย
Can you feel me in your mind?
นายเพิ่งแช่ไปนี่เอาไปเอาไปเอา funnel ไปกินก่อนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแย่ละโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยมีคนใจมาโอ๊ยโอ๊ยมีคนใจมาอุ้ย
Victory streak.
ได้เงินจากตรงนี้มาก็โอเคแบ็คแพนเทอร์อยู่ไหนกูกลับก่อนละ
Retreat.
ฟังครับเราไปตาย2ตัวแล้วป่ะ
I need help.
ผมตายไปกี่ตัวแล้วอะตัวหนึ่งนะครับ ไม่ได้ลงมาช่วยข้างล่างเลยครับ ไม่ดีอย่างที่บอกไปผมคิดว่าจะเอาสเกิร์ตไหวไม่ไหวครับมันต้องมีตัดเลือดแต่เล่นกับเขาอะ รอเลยครับเรากำลังขึ้นหินยักษ์น้ำแข็งอยู่นะ offlane ที่เขาอยู่ได้จริงๆเราไม่ควรไปช่วยอยู่แล้วนะครับผมก็พลาดด้วยคนนะฮะ ตอนนี้ก็ต้องเก็บแต้มจากไอแมนไปก่อนนะครับ อย่าไปลึกมากนะครับเดี๋ยวซวยเดี๋ยวซวย
An ally hero has been defeated.
I know what you're thinking.
ข้างล่างร้องแล้วโอ้โหควิกซิลเวอร์ก็เอากับเขาด้วยอ่ะควิกซิลเวอร์ไม่น่าไปข้างบนครับมันยากมากเลยครับในการเก็บส เกิร์ต
An allied turret has been destroyed.
เดี๋ยวป้อมล่างแล้ว วันหน้าขอทีเด็ดที
In your mind?
ตุ้ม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  ตุ้มตุ้มสวยครับ
An enemy hero has been defeated.
สวยครับสวยครับ
Rampage!
I pity
โอ้แม่งไม่ไหวเนี่ยผมว่าโดนฮอกอายยิงตายเนี่ย
Victory streak!
ผมต้องรอ skill ชุดนึงอ่ะ
Shut down.
เขามีแต่ติงค้ำอยู่ครับ
Desire is everyone's weak point.
จะหลบ skill มาข้างหน้านะ
An allied turret has been destroyed.
นั่นไงสเกิร์ตเก็บหมดเลยครับควิกซิลเวอร์เราก็ไม่เป็นงานครับ แย่ว่ะเขาอาจจะไม่ขาดแต่ว่าไม่ควรไปยุ่งกับสเกิร์ตครับ สวยแล้วครับ การหรือดอกไม่น่ารอดเกมนี้นี่แข็งใจสู้ก่อนครับใจเย็นครับทุกคน มันต้องมีตัดเลือดถ้าออกของเป็นนะนามองมันต้องใส่ตัดเลือด <laughs> บอกเพื่อนก่อน ผมคนเดียวก็ไม่พอหรอกทำตัดเลือด ทำตัดเลือด เอา offlane ทีหลังอ่ะนี่ ใครคิดกันไม่ออกผมวางแผนให้เลย เราไม่จบกันด้วยนะ
Can you feel me in your mind?
แม่งเอ้ยตัดเลือดกูยังไม่ได้สามคนลุมก็น่าจะไหวอยู่แหละดูกรอบมันเด้งดิ
I pity you.
จัดจัด จัดจัดตายโอเค
I prefer the subtle approach.
ได้แล้วครับหินยักษ์น้ำแข็งฮะ shutdown แล้วนะครับทำ shutdown ได้แล้วนะครับ
Attack!
ตามมาหน่อยตามมาหน่อยตามมาหน่อย ข้างบนครับ
Attack! Black Panther!
คลิปอ่ะ ไม่มีคลิปเลยว่ะ อย่างนี้เดี๋ยวสเกิร์ตมานะเนี่ย
Watch for their counterattack.
เฮ้ยถอยอีกฝั่งเข้ากลางถอยครับถอยถอยถอย
Retreat.
นี่น่ากลัวใช่ไหม หลงปะวะไอ้แมนหลงปะวะไม่หลงไม่หลง กระตุก
An enemy hero has been defeated.
So easy to get into their heads.
Double KO.
I pity you.
An allied hero has been defeated.
ตายห่าแล้วควงอย่างนี้ วิ่ง
Double KO.
Can you feel me in your mind?
วิ่ง โอ้ย โอ้ย support ต้องไปกันล่างนะครับช็อตนี้ ถ้ายังรอดอยู่ผมยังรอดอยู่โอ้โหสเกิร์ตแม่งโหดจริงว่ะ ไปพลาดให้เขาไงครับมันฆ่าไป6นะโอ้โหแม่งมีเด้งเลือดด้วยเข็มขัดเลือดยังหนัก ตัวเดียวเลยว่ะผมว่าปัญหาตอนนี้มันคือสเกิร์ตตัวเดียวเลยเนี่ย
I pity you.
เคลียร์ creep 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 ไม่มีใครช่วยกูเลยเคลียร์ creep เคลียร์ creep เคลียร์ creep
Feel me in your mind?
ทันทันโอ้โห บ้านแตกพอดี
An allied turret has been destroyed.
เพื่อนไปไหนหมดวะ
An allied hero has been defeated.
ฮึ ไปอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย ตาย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 สเกิร์ตแม่งเดินนำมาเลย โอ้นามอเราไม่ไหวอะนามอเรายืนให้ไม่ไหวครับ นี่แต่เลือดมีแล้วนะ ผมต้องซื้ออะไรอีกอะ เจาะป่ะใน list รายการเป็นอ๋อเป็นเพิ่มพลังเวทครับก็ต้องเพิ่มก่อนค่อยว่ากันต้องมีเวทที่แรงกว่านี้ก่อน
I pity you.
ไม่ทันเลยดิควิกซิลเวอร์ ตลกเกิน
Can you feel me
โอ้ควิกซิลเวอร์ตัวนี้ฮาเกิน ไอแมนคนเดียวเอาไม่ได้ควิกซิลเวอร์ <laughs> ต้องดักแล้วครับอย่างเงี้ยต้องดักตีแล้วล่ะ
Rampage. An allied hero has been defeated.
Can you feel me in your mind?
ข้างล่างก็สู้ไม่ไหวเหรอกี่คน
An allied turret has been destroyed.
น่ะ คนเท่ากันไม่ใช่เหรอ โอ้ข้างล่าง2-2สู้ไม่ได้ครับ
I pity
จบจืดเลยผมนี่เดินให้ไม่ไหวนะอย่างเงี้ย ข้างล่าง2-2อ่ะ นั่นแหละ หยิบสคาเลตวิทมาเล่นอย่างนี้ด้วยนะ
Desire is everyone.
ถอยก่อนพวกโอ้โหทำอะไรวันนี้ควิกซิลเวอร์โอ้หนักจัด
I pity you.
อึ๊บ แต่ไม่ไหวอ่ะควิกซิลเวอร์เราเข้าไม่เป็นเลยครับจังหวะเข้าไม่ได้เลยครับนามอตายไป5นั่นก็เลือกนามอ first pick มาโอ้โหออกของไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยครับนี่ลง rank ไงผมต้องบ่นนะมันลง rank อ่ะ อย่างน้อยคุณควรรู้ครับว่าคุณเจอตัวอย่างนี้แล้วคุณต้องออกอะไรไปแก้ทางนะครับเจอสเกิร์ตยังไงก็ต้องตัดเลือดไปแก้ทางเขาครับ
Attack.
ไปยืนให้เขาสับแล้วแม่งแบบหูแดงเลือดเถื่อนมาก ควิกซิลเวอร์ที่ต้นเกมทำอะไรไม่ได้นี่ late game นี่ยาวนะยับแล้วนะคือใครเล่นควิกซิลเวอร์จะรู้ดีนะครับ คือถ้าต้นเกมมันชิง snowball ก่อนไม่ได้เนี่ย
I prefer the subtle approach.
late game แม่งจะยับยับหน่อยอะ ต้องระวังพุ่มแถวนี้นะครับสเกิร์ตมานะฮะพุ่มนี้ปะวะโอเค ผมว่าผมพอเอาตัวรอดจากเขาได้อยู่อะ เจก้ามาเล่นลึกนะ ดัน creep สูงไว้ก่อนแล้วค่อยว่ากัน เจาะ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  เจาะอยู่ไหนเจาะอยู่ไหน
Watch for their counterattack.
คาถาคาถา เจาะมาด้วยครับผมว่าผมโดนกันเวทแน่นอนครับ
An allied turret is under attack.
An allied turret is under attack.
Can you feel me in your mind?
Victory streak! An allied hero has been defeated.
I pity you.
ถ้าเคลียร์เซอร์เทอร์ได้ก็ยังยันไหว
Can you feel me in your mind?
ตายแทนเพราะว่ากู
Double KO.
ตายแทนเพราะว่ากูลูกนี้เอื้อ
Triple KO.
โอ้โหแล้ววิชั่น เฮ้ยวิชั่นกูมันก็เรียงความเรียง
Victory streak.
ลำดับความสำคัญไม่เป็นเลยครับเพราะต้องมากันกลางตรง
Shut down.
กลางมีเซอร์เท
An allied turret has been destroyed.
อร์
An allied turret has been destroyed.
<laughs> หนักทั้งทีมเลยง่ะ
Victory streak.
หยิบ Scarlet Witch มา support
Your base is under attack.
จี๊ดเลยจี๊ดเลย
An allied turret is under attack.
ไม่ไหวครับผม พยุงไม่ไหวอ่ะ แจกเยอะมาก
Ace.
ดูสภาพนามอดิ06งี้ นี่แหละนะครับอันนี้คือหลังจากที่ไม่ได้ลง rank มานานมาก เข้ามาเกมแรกก็โดนเปิดซิงเลย โดนเลย ข้างล่างทำไมแพ้เลนวะผมไม่เข้าใจว่ะวิชั่นกับ Scarlet Witch มันโซนแบบติงไม่ได้จริงๆดิ คือแบบฮอกอายด้วยนะครับเป็นฮอกอายที่ต้นเกมที่แบบโดนวิชั่นซูมใส่ทีนึงนี่ก็แบบโอ้โหเจ็บหนักแล้วไม่ใช่หรอ ข้างล่างก็สู้ไม่ได้ครับคือแบ็คเพนเทอร์ตอนนี้เขาแบบไม่มีอะไรนะเขาได้ฟาร์มฟรีไงเพราะว่าฝั่งเรากดดันเขาไม่ได้ครับ พลาดที่ว่าเราไปนั่นแหละจะไปเล่นสเกิร์ตอะดูดิสเกิร์ต kill ไป7ครับ ยังเอาไม่ลงเฉย คือถ้าเล่น offlane นะผมจะบอกไว้เลยนะครับใครที่เล่น offlane แล้วเจอตัวที่เขาเด้งเลือดหนักๆอย่างสเกิร์ตเดอะฮักอะไรพวกนี้นะครับออกตัดเลือดชิ้นแรกนะครับอันเล็กอ่ะออกไอ้ที่มันเป็นชิ้นเล็กก่อนนะครับถ้าเล่นสายกายภาพก็ออกชิ้นเล็กขึ้นมาก่อนนะครับมันจะเวลาที่เพื่อนขึ้นไปช่วยลุมอ่ะมันจะได้ฆ่าเขาได้ครับเขาจะได้เด้งเลือดไม่ขึ้น เห็นตอนที่ไปลุมสเกิร์ตว่าล่ะโอ้โหก็เลือดแม่งแบบเด้งน่าเกลียดมากอ่ะแบบจะตายจะตายก็ไม่ตายสักทีเลือดมันเด้งเยอะไปอ่ะแม่งไม่ไหว นะก็จ่าย damage กันไปเต็มที่แล้วนะครับผมทำไป23นะครับ Quicksilver ได้24นะครับ นี่อะไรเอก carry ก็ทำไป22นะครับตัวที่มันควรจ่าย damage ก็จ่ายได้อยู่แหละนะครับแต่มันสู้ไม่ไหวครับเข้า fight กัน อิเล็กเคขามาก เกมนี้คือผมก็พลาดด้วยแหละนะครับนี่ก็ต้องโทษตัวเองด้วยที่ผมก็ขึ้นไปลองกับสเกิร์ตมารอบหนึ่งใช่ป่ะแล้วเสียนามอไปสเกิร์ตไม่ตาย นั่นแหละนะครับแต่ป่าไม่ควรไปครับอย่างที่บอก นะครับอย่างที่ผมจะบ่นๆเสมอคือ jungle เราไม่ควรขึ้นไป gank offlane ครับเพราะเขาจะระวังตัวอยู่แล้วหรือไม่มันก็จะเป็นตัวที่มันตายยากอยู่แล้ว นะครับ jungle ที่ดีพอฟาร์มเสร็จแล้วพยายามเอาล่างเอากลางให้ได้ข้างบนก็อยู่ได้นามอครับไม่ได้มีปัญหาอะไรในการกันบ้านนะเมื่อกี้เอาจริงๆอ่ะ แต่พอพากันขึ้นไปฆ่าสเกิร์ตแล้วตายกันเองอ่ะนั่นแหละครับคือความหยาบนะฮะยาวเลยฮะ ขึ้นไปจะเอาสเกิร์ตแล้วตายกันเองแล้วดูนามอออกของดิคือนามอออกของ full tank มานะครับเขาไม่ได้ออกของมาชนสเกิร์ตอะนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะขึ้นไปทำอะไรสเกิร์ตหรือว่าเพชฌฆาตเนี่ยไม่คุ้มนะครับเพราะว่าเราไม่น่าจะฆ่าเขาได้ด้วยการที่เราไม่ได้มีตัดเลือดนะครับแล้วเขาเป็นแบบ build meta ด้วยออกเข็มขัดเลือดชิ้นที่3นะครับเป็น build meta คือเน้นเลือดมาเลยแล้วสเกิร์ตคือมันเป็นตัวที่มันถ้ามันได้ยืนฟันแล้วมันเด้งเลือดตามเปอร์เซ็นต์เลือดอะนะครับเลือดเยอะแล้วมันตายยากมากๆแล้วควิกซิลเวอร์เราก็ออกตีไว นะประเด็นเลยนะครับคือก็ไปเล่นตีไวนะครับเขาไม่ได้เล่น damage นะฮะ item ป่าชิ้นแรกดันทะลึ่งไปเล่นตีไวนะครับเอาสินั่นแหละ เสียดายอ่ะมันเอาสเกิร์ตไม่ลงครับพยายามขึ้นไปเอาสเกิร์ตกันด้วย โอเคนะคลิปนี้ก็นี่แหละนะครับผลก็ออกมาประมาณนี้นะผลประกอบการนะครับผมก็เดินพลาดเองด้วยครับคือตรงกลางไอแมนไม่ใช่ปัญหานะต้นเกมเรากดไอแมนอยู่นึบเลยนะครับสู้สบายมาก นะครับแต่ประเด็นมันมาตรงที่ว่าเราขึ้นไปพลาดตรงสเกิร์ตรอบนึงแต่ตอนที่ขึ้นไปผมก็ไม่ได้ตายตรงสเกิร์ตนะครับแต่ว่าเสียนามอไปเพราะว่าสเกิร์ตเขาเลือดหมดหลอดแล้วอะแต่ว่าเราหิวจะฆ่าเขาไม่ได้เห็นไปแล้วเขามีเด้งเลือดไงนะครับเขาเลยไม่ตายอันนี้คือใครที่เป็นมือใหม่ที่ดูนะครับคือฟังผมไว้อันนี้ผมว่าผม แนะนำได้นะครับ offlane อะคือถ้า offlane เขาอยู่ได้ครับเราไม่จำเป็นต้องขึ้นไปช่วยนะครับถ้าแบบเขาไม่ได้กดดันไม่ได้โดนลุมป้อมไม่แตกเลือดไม่ลดอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นไม่ต้องขึ้นไปนะครับผมก็พลาดขึ้นไปรอบนี้ขึ้นไปรอบนึงไงเพราะคิดว่าจะได้ที่ขึ้นไปเพราะว่าเขาเข้ามาในป้อมเราแล้วนะครับ ไอตอนที่ผม teleport ขึ้นไปอ่ะเห็นควิกซิลเวอร์กลางๆให้ไงผมก็เลย teleport ขึ้นไปเลยด้วยความที่หวังว่านามอเขาจะ ulti ล็อกเอาไว้ถูกไหมแล้วเราลุมเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือมันอยู่ในบริเวณที่เราสมควรขึ้นไปแล้วครับผมเอาควรขึ้นไปแต่ว่าประเมินความสามารถในการเอาตัวรอดของสเกิร์ตต่ำไปครับคือเขาไม่ตายไล่นานมากแล้วเขาไม่ตายนะครับแล้วทีนี้เสียป้อมกลางเพราะว่าพอแงะกลับมาไม่รู้ควิกซิลเวอร์กูไปไหนตอนแรกเห็นกลางให้สรุปกลางแตกเฉยกลางแตกเลยนะครับจากการที่ผมขึ้นไปไล่สเกิร์ตทำให้เสียป้อมกลางก็เลยยาวเลยครับแล้วก็มีควิกซิลเวอร์ที่พยายามขึ้นไปเอาสเกิร์ตอีกรอบหนึ่งก็ตายคู่กับนามอนะครับสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับถ้าไม่มีตัดเลือดรุมตัวอย่างสเกิร์ตไม่ตายอยู่แล้วนะฮะเขาพังงาดเลยตอนนี้คือตัวแบกฝั่งตรงข้ามนี่เป็นสเกิร์ตเลยนะเพราะว่าคู่ล่างของผมเขาก็ดันสู้ไม่ได้ไปเองครับเป็นการสู้กัน 2-2 ที่เขาสู้ไม่ได้อันนี้ก็ต้องทำใจเนาะประมาณนี้นะครับในคลิปนี้ก็ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันอีกครั้งแล้วกันนะครับจะพยายามทำคลิปออกมาให้เนาะวันไหนที่ไม่ ได้ลงก็ยังไง เดี๋ยวยังไงก็จะพยายามลงให้ในวันถัดๆไปแล้วกันนะครับก็อย่างที่บอกไปผมเป็นคนที่ใช้ feeling ในการเล่นเกมวันไหนที่มันมีอารมณ์แบบเบื่อๆไม่อยากเล่นจริงๆก็คงไม่ทำแต่ถ้าอาการปกติดีก็จะทำลงมาให้ทุกคนดูเรื่อยๆให้หายคิดถึงแล้วกันเนาะกับ Marvel Daily นะครับวันนี้ลงแรงโดนไป1ดาวเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครเข้ามาดูยังไงกดไลค์ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ